นี่เป็นโมเดลฉากหนึ่งในการ์ตูน จิบลี่นะคะเซ็งโตจิฮิโร่ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องสเปซเฮราเจแปนวันนี้เราจะไปไหนกันคะ
今日は温泉に行きたいってなってるから、長野県の渋温泉、ジブリの千と千尋のモデルになった、ホテルがある場所。
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ เรากำลังมุ่งหน้าไปชิบุออนเซ็นนะคะ เป็นออนเซ็นที่มีชื่อเสียงที่หนึ่งในจังหวัดนากาโนะนั่นเองค่ะ เรียวกังหนึ่งในบ้านออนเซ็นนั้นนะคะ เป็นโมเดลฉากหนึ่งในการ์ตูนเรื่อง เซนโตจิฮิโร่นะคะการ์ตูนของจิบลี่ ติดตามกันนะคะ แล้วเจอกัน Let's go ทุกคนคะตอนนี้เราก็มาถึงที่ชิบุออนเซ็นแล้วนะคะ แต่ว่าที่ชิบุออนเซ็นเนี่ยโรงแรมเต็มหมดแล้วก็เลยมาพักที่ Yudanaka ออนเซ็นนะคะ แล้วก็เราก็ได้โรงแรมหรือว่าเรียวกังที่มัตสึยะนะคะ ก็เป็นโรงแรมที่ใกล้ๆกับชิบุออนเซ็นเหมือนกันเดินไปได้เลย เข้าไปดูข้างในกัน ตรงนี้เขาจะมีกาแฟบริการด้วยนะคะ แต่ว่าต้องเสียเงินนะ 250 เยน ใกล้จะถึงวันคริสต์มาสแล้วนะคะ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นไปทางไหนก็จะมีแต่ต้นคริสต์มาสประดับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของฝากของที่ระลึกนะคะ มีขนม เนี่ย อันเนี้ยอร่อยมากเลยทุกคน เราชอบกิน ข้างในมันเป็นถั่วแล้วข้างนอกมันเหมือนคล้ายๆช็อกโกแลต เคลือบตะเกียบ ลายญี่ปุ่น
はい、じゃあこちら403号室になります。ドア開いております。お入りくださいませ。
はい、ありがとうございます。
久々に
โอ้
あるじゃん、お風呂。
ここがお風呂。นี่เป็นห้องอาบน้ำนะคะ มีน้ำบริการให้2ขวด หวีผม ยาสีฟันอะไรต่างๆ มี ไดร์เป่าผม มีแก้วน้ำ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็น ห้องส้วมค่ะ โอ้ยนุ่มอยู่ใช้ได้
さすがに厳しいでしょ。
นี่กระจก
家庭やな。
เขาก็มีขนมมาเสิร์ฟพร้อมน้ำชานะคะ กรอบๆหวานหวาน
外の風呂入って飯食うでしょ。
เข้ากับน้ำชามากค่ะ ごちそうさまですไปอาบน้ำกันใส่ชุดยูกาตะทุกคนตอนนี้เราก็อาบออนเซ็นที่เรียวกังออกมาแล้วนะคะกำลังจะออกไปทานข้าวแล้วก็ไปแช่บ่อออนเซ็นกลางแจ้งแบบสาธารณะนะ
お風呂。
ตามไปดูกันค่ะ
寒っ、1度。
1度1องศานะคะทุกคนตอนนี้
あ、
บรรยากาศ
人いるな。
เมืองออนเซ็นในจังหวัดนากาโน่ดูสวยเนาะห้องอาบน้ำกลางแจ้งนะคะ ซ้ายผู้หญิงขวาผู้ชาย เขาจะให้กุญแจเรามาแล้วให้เราไขเข้าไปอาบお店の雰囲気かわいいな。
うん。
レトロ感があるな。
ん
レトロ感。
うん。
มีน้องหมีนะ
お、熱い。
โอ้
お、すごい。
硬い。おー。
あ、ありがとうございます。あ、ありがとうございます。ありがとうございます。
น้ำพุร้อนชิบุ หรือว่าชิบุออนเซ็นนะคะ ตั้งอยู่ในเขตจังหวัดนากาโน่ เป็นน้ำพุร้อนที่มีเรื่องเล่ากันว่ามีพระสงฆ์ที่ชื่อว่าเคียวกิ เป็นคนค้นพบเมื่อประมาณ 1,300 ปีก่อน น้ำพุร้อนชิบุนะคะ มีแหล่งน้ำธรรมชาติทั้งหมด 37 แห่ง คุณภาพของน้ำก็จะแตกต่างกันเล็กน้อย เมืองออนเซ็นแห่งนี้นะคะ รายล้อมไปด้วยเรียวกัง ร้านขายของที่ระลึก และร้านอาหารดั้งเดิม มีบ่อออนเซ็นภายนอกให้แช่ได้ถึง 9 บ่อเลยค่ะ ผู้ที่เข้าพักในเรียวกังในเมืองนี้นะคะ จะสามารถใส่ชุดยูกาตะเดินเล่นเวียนแช่หลายๆบ่อได้ เพื่อทดสอบความแตกต่างของน้ำร้อนแต่ละบ่อ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ
千と千尋のモデルになったうちの一つみたいな。
นี่เป็นโมเดลฉากหนึ่งในการ์ตูนจิบลี่นะคะเซ็งโตจิฮิโร่โอ้สวยมากเลย
และว่ากันว่านะคะ ชิบุออนเซ็นสามารถช่วยคลายความเหนื่อยล้าและความเครียดได้ เมื่อลงไปแช่แล้วร่างกายจะอบอุ่น ช่วยในเรื่องของการสมานแผลและลดรอยฟกช้ำได้อีกด้วยนะคะ
เป็นหมู่บ้านออนเซ็นจริงๆค่ะ ที่นี่ เขารักษาบรรยากาศแบบดั้งเดิมไว้นะคะ
まんじゅう系も良くない？
อืม อืม
これ、美味しそう。卵まんじゅう。
<laughs>
黒まんじゅう。
あ、黒まんじゅういいね。
これ、
<laughs>
系の手前系なんですよ。まんじゅうどれがいい？
刺す。
これ、うん。
<laughs>
こんなもんか。
え、これ見て。
何？
イナゴだって。
え？
イナゴ。
イナゴ？
うん。食べてみる？
うん。
<laughs>
虫。
ちっちゃいやつでいい。
食べたら美味しいんだけど、ただ
虫。
はい。
みんなね、見た目がダメっていうわけだよね。
え、どんな味するんですか？甘い。
なんか、味はほら、佃煮、
甘しょっぱい。
佃煮、いろんなその小魚の佃煮とかあるじゃない。
甘じょっぱい。ああ、はいはいはい。
あれです、味は。
ああ、
甘くてしょっぱい。
なるほど。
そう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 。
うん。
あれだ。
ありがとう、どうもありがとうございま
ありがとうございます。<laughs>
ありがとうございます。
した。
いただきます。
ちょっと交渉聞いてみようか。
うん。大丈夫だって。
うん。じゃあ、飯食おう。
はーい。おー、おー、
そう。
サーモン。
めっちゃでかいね。
<laughs> 大きい。
うん。
大きい。มันไม่ขาวน้ำแข็ง
これは、
เนื้อ
馬刺し。
เนื้อม้า
生馬刺し。
อืมใส่ขิง ก็ราดด้วยโชยุ
うまい。
เนื้อม้าดิบนะคะทุกคน อืม
がいいやん。
อืม อืม ไป อืม
普段より美味しい。
ให้ม้วนแซลมอนกับผัก อุด้ง หนาวมากเลยตอนนี้今一度寒いね。
うわ、ちょっと寒い。
<laughs> ไป
もう、お風呂入ろう。
โรย
寒い。
入りますไปอาบน้ำกัน โอ้โอ้こんな感じか。
ちょっと水入れっぱの方がいいね。熱いのも入って、源泉だから結構あれだね。あ、嘘、俺も入ってるよ。 <laughs> 水もっと強く出しなよ。うん。
ああ、気持ちよかったね。
うん。寒くないね、全く。
うん、ไม่หนาวเลยทุกคน สบายตัวมาก
じゃあ、これまず、景品。
ของรางวัลที่เราไปยิงปืนมาเมื่อกี้นะคะ
あと、
ช็อกโกแลต
うまい棒。のり塩とコーンポタージュ。よかった、そば茶。
ชาโซบะนะคะ โอ้
虫。
มุชิ ไม่รู้จะรสชาติเป็นยังไงนะ ดู <laughs>
あと、卵まんじゅう。
มันอยู่ไข่
黒糖の黒まんじゅう。
黒糖だったんだเราจะกินมันจูดำของขึ้นชื่อของชินชูก็คือชื่อเขตนะคะ จังหวัดนากาโน่ก็อยู่ในเขตชินชู
俺こっちにしよう。
มันจูสีดำ
はい。卵まんじゅう。
どうだろうมันเป็นแบบนี้
卵まんじゅう。
こんな感じข้างในเป็นไส้ถั่วดำนะคะこんな感じか
クリーム系だ。
คล้ายๆครีมเหรอโอ้จ้าไอซ์โซดาเนี่ย
うん。
น่าจะเข้ากับน้ำชาこっちの方が美味しいกินดีกว่า
まあ、どっちもうまいよ。
หอมนมอะค่ะทุกคน
見た目はゴキブリ。
<laughs> บอกหน้าตาเหมือนแมลงสาบใช่ดิ
うん。まあ、まんじゅうのがうまいね。
<laughs>
これ足ついてるぞ。
เดี๋ยว
しょっぱいと甘い両方だね。
อืมอืมโอ้ยชิยัง
うん。
<laughs> อร่อยอ่ะ คล้ายๆบ้านเราเหมือนกันนะคะ แต่บ้านเราจะเค็มกว่า นี่เขาจะทำเหมือนแบบหวานนิดนึงนะ แคลเซียมอะแคลเซียม
まあ、だんだん美味しくなってきたね、これ。
โอ้ยชินะ
イナゴとダンゴムシ。
<laughs>
じゃあ明日地獄谷温泉に行きましょう。
อืม พรุ่งนี้ไปดูลิงกันนะคะ น้องลิงอาบออนเซ็น วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะ โอยาซึมินาไซฝันดีค่ะโอ้ย